สวัสดีนะครับผมวันนี้มาคุยกันเรื่อง improvise กันหน่อยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับ กดหน้าเหลืองๆให้ด้วยนะครับ แล้วก็แชร์กันไปเยอะๆเลยนะครับ วันนี้มีเรื่องเอ่อ improvise นะครับ โอ้โห จุใจเลยครับ สนุกสนานเลยครับ สวัสดีคุณพรเอฟจันเพนนะครับผมผมอ่านชื่อถูกชื่อผิดยังไง ก็แก้ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณ แล้วก็ขอโทษด้วยนะครับ สมมุติว่าอ่านผิดนะครับนะโอเค สวัสดีนะครับ เข้ามากันแล้วนะครับนะครับ วันนี้มีเรื่องสสำคัญนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าจะทำให้คนที่อยากจะฝึก improvise เนี่ยรู้สึกว่ามีกำลังใจมากยิ่งขึ้นนะครับผม โอเค มันต้องอ่านชื่อกลางรวมกันครับ พรเทพ อ๋อ คุณพรเทพจันเพนโอเค ใช่ไหมครับ พรเทพจันเพนใช่ไหมครับ <laughs> ขอบคุณนะครับ โอเค วันนี้นะครับ เอามาแตกย่อยนะครับ แตกย่อยให้เวลาการเอาไปฝึก improvise เนี่ย ก็จะได้ง่ายยิ่งขึ้น แล้วก็สำคัญตรงที่ว่าเราจะได้สำรวจตัวเองแล้วซ้อมนะครับ ฝึกซ้อมให้ถูกจุดมากยิ่งขึ้นนะครับ เนาะเนื่องเพราะว่าการ improvise นี่มันก็เหมือนการฝึกภาษานะครับ การฝึกภาษาต่างประเทศนั่นเองนะครับ เราเอ่อเราจะเริ่มไม่เหมือนกันนะบอกตรงเลยการฝึกการเริ่มการฝึก พูดภาษาต่างประเทศเนี่ยนะครับ กว่าการจะพูดคล่องเนี่ยนะครับ มันมันฝึกไม่เหมือนกันนะ เราเรียนกันที่โรงเรียนกันมาตั้งแต่ป หนึ่งเอาตั้งแต่เด็กนะครับ ยังพูดไม่ได้เลยก็ยังมีนะครับ เรียนจบมหาลัยแล้วยังพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยก็ยังมีนะครับ บางคนเนี่ยไม่เคยเรียนเลย ไม่ไม่ได้เรียนมหาลัยด้วยซ้ำนะครับ แต่ไปอยู่ที่เมืองนอกเขาพูดได้เลยอะไรเงี้ย คือเห็นไหมครับ มันจะบอกว่าการพูดก็เหมือนกัน improvise นั่นแหละ มัน start ได้หลายแบบนะครับ แต่บางคนเขาก็เริ่มจากการเรียนจริงๆนะครับ เริ่มจากการเรียนเรียนแล้วก็แล้วก็จนพูดได้อะไรเงี้ยครับ มันมีหลายทาง วันนี้ผมมีหลักเพียงสองข้อนะครับ ที่จะทำให้ทุกคนนะครับ ลองสำรวจสำรวจตัวเองได้นะครับ ว่าเราขาดจุดไหนแล้วเราจะได้ไปเริ่มจากตรงนั้นนะครับ หรือว่าเราถนัดจุดไหนแล้วเราไปเริ่มจุดที่ถนัดก็ได้นะครับ การเริ่มในจุดที่เราถนัดเนี่ยมันทำให้เรามีกำลังใจนะแต่ถ้าบางทีเราไปเริ่มในจุดที่เราไม่ค่อยถนัดมันจะดูท้อแท้ก็ก็ได้นะครับ เราก็เอามาเชื่อมโยงกันทีหลังได้เหมือนกันนะครับผมโอเค ตอนนี้คนเริ่มเข้ามาแล้วนะครับแม่มาแล้วนะครับ มีมาเพียบเลยนะครับแม่ คุณนิติพัฒน์นะครับ สวัสดีครับ ซ้อมและเจ็บที่ท่อนแขนซ้ายบ่อยๆ มีวิธีแก้ไหมครับ เหมือนอักเสบตรงไหนเอ่ย ตรงท่อนแขนตรง ตรงนี้หรือเปล่าครับ ตรงด้านด้านนี้ไหมครับ นี่หรือเปล่า ใช่ไหมครับ ตรงนี้ ถ้ามันอักเสบส่วนใหญ่ ถ้าถ้ามันเจ็บตรงนี้ ท่อนแขนซ้ายเหรอครับ ใช่ป่ะครับ ใช่ตรงนี้ป่ะครับ ยืดครับ ยืดเหมือนนักกีฬาครับ <laughs> ยืดเหมือนนักกีฬานะครับ ตอนเล่นนะครับ ตอนเล่นเราเรา เราต้องเช็คว่าไม่ให้ไม่ให้มีอะไรมันงอเยอะนะครับผม โอเคนะครับ ยืดกล้ามเนื้อดีๆนะครับ สวัสดีครับ คุณสุภมิตรนะครับ สวัสดีครับ คุณนำโชค สวัสดีครับอ้าย <laughs> มาแล้วครับผม สีเบิร์ดเปิงกับลายตู้ไม้ขนาดครับผม <laughs> เพราะว่าเบสตัวนี้นะครับ อันนี้มันเป็นไม้พื้นเลย <laughs> ไม้ประดู่นะครับ นะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็นไม้พาดุกนะครับพาดุกนะประดู่นะครับเเขาแซวกัน อันนี้รุ่นของเจฟเบอร์ลินนะครับผม เนาะรุ่นของเจฟเบอร์ลินก็จะเป็นไม้ประดู่ครึ่งหนึ่งแล้วก็ไม้อะไร spalt maple นะครับครึ่งหนึ่งสวยดีนะครับ แต่ว่า body จริงๆมันคือเป็น alder ธรรมดาเลยนะเป็นแบบนี้นะครับ เนาะ ก็เข้ากับเฟอร์นิเจอร์บ้านดีเนาะ <laughs> อันนี้มีคนมีคนเคยแซวว่าอันนี้เอาไม้พื้นบ้านมาทำเหรอเอาไม้พื้นมาทำเหรอ ไปขโมยช่างไม้มาหรือเปล่าครับ <laughs> โอเคนะครับ อ่าใครเดี๋ยวใครอยากจะนอนแล้วก็ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณขอบคุณมากที่แวะมาทักทายกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันย้อนหลังได้นะครับผม โอเคนะครับ คอร์ดตัวแพง คอร์ดตัวแพง ถามว่าแพงไหมไม่แพงครับ โอ้ไปเช็คเลย รุ่นเจฟเบอร์ลินไม่แพงครับ ไม่แพงบอกเลยนะครับ ยิ่งรุ่นห้าสาย คือคือผมจะบอกอย่างนี้ เบสที่มันเป็น เบสที่มันเป็น signature เนี่ย ตามปกติแล้วเนี่ย ราคามันไม่ได้ขนาดนี้นะครับ นะครับ จะบอกเลยราคามันไม่ไม่ใช่ขนาดนี้นะครับ นี่ signature ราคาต่ำกว่า สามหมื่น เป็นไปได้ไง นะครับ มันสุดยอดเลยนะครับ นะ signature ราคาต่ำกว่า สามหมื่น แล้วได้ฮาร์ดแวร์แบบระดับเทพอ่ะ คือ คือ setup ผมบอกเลยว่าตัวนี้ setup มาเล่นง่ายที่สุดละนะครับ เล่นง่ายที่สุดละ เหมาะสำหรับสายดีดมากๆเลยนะครับ พิกอัพก็ Bartolini แล้วก็ volume ก็อย่างดีนะ คืออย่างดีเลยนะครับ bridge ก็ Barbic ก็หลายพันบาทแล้วนะครับ แล้วก็ Hipshot tuner นะครับ Hipshot ทั้งนั้นเลยนะครับ นะครับ อุ้ย ขออภัยครับ เอขอโทษที <laughs> ขาไปโดนขาตั้ง <laughs> นะครับ อันนี้คือ สุดยอดนะครับ สุดยอดเลย แล้วก็ถ้ารุ่นห้าสายก็แพงกว่านี้อีกนิดเดียวเองอะผมยังอยากได้เลยรุ่นห้าสายนะครับ โอเคนะครับ ถือว่าไม่แพงเลยนะครับ อ่า มี มีคน ถามคำถามมาเพียบเลยนะครับ โอ้โห สุด สวัสดีครับ เนี่ย ซื้อเบสใหม่มาดีดเล่นกับเพื่อน เพื่อนบอกเสียงดีงงมากเลยครับ ผมดีด G อยู่แท้ๆเพื่อนบอกเสียงดี <laughs> อันนี้อย่างฮานะครับผมแน่แน่ตึงตึงโป๊ะเลยครับแม่นะครับ flea ตัว junior กับ pro ทำมาต่างกันยังไง นอกจากขนาด อ๋อ flea bass หรือเปล่าครับ คุณพรเทพถามถึง flea bass flea โบเออ flea bass ขอโทษทีครับ flea bass อ่า flea bass ที่ผมเข้าใจนะครับ junior ก็คือขนาด เฉพาะขนาดนะครับ นะเพราะว่ารู้สึกว่า flea bass มัน เลิกทำไปนานแล้วนะ นะแต่ก็คือ junior คือทำให้เด็กเล่นไง อันนี้เท่าที่ผมเข้าใจนะ เท่าที่ผมเข้าใจใครใครทราบใครทราบก็คอมเมนต์มาเลยนะครับสำหรับ flea bass นะครับ แล้วก็บอก บอกเอ่อ อะไรนะ บอกผมด้วยนะ ชี้เป้าด้วยว่าใครจะปล่อย flea flea bass นะครับ อ่าของผมมันมีเสียงจีอ่าเสียงจีเดี๋ยวผมติดไว้หลายคนเลยหลายคนถามผมเรื่องเสียงจีว่าแก้ยังไงนะครับ ผม จะ ไปให้ช่างเนี่ยทำให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเคลียร์เวลากับดูสถานการณ์โควิด รอบๆบ้านดีๆก่อนนะครับผมเนาะเดี๋ยวไปหาช่างเลยเดี๋ยวทำคลิปออกมาเลยนะครับ เรื่องการแก้ แก้เสียงจีนะครับผม อยากได้เบส body เล็กหน่อยรบกวนแนะนำครับ เป็นคนตัวเล็กโอเค หัวตัดด้วยเหรอ โอ้หัวตัด body เล็ก เยอะแยะนะครับ หัวตัดนี่ ถ้าถ้าบอกหัวตัดผมไม่แน่ใจ แต่ถ้า body เล็กก็ลองดูยี่ห้อคอร์ดก็ได้ Ibanez ก็ได้นะคอร์ดไม่ต้องรุ่นนี้ รุ่นนี้ไม่ใช่ รุ่นนี้ไม่ไม่ไม่เล็กคอร์ดรุ่นอื่นนะครับ แล้วก็เอ่อ Ibanez นะครับ Ibanez รุ่นเอ่อ Ibanez Fernandes อะไรเงี้ยครับ body เล็กนะครับผม โอเคนะครับ รู้สึกว่าคนดูจะเริ่ม เข้ามาแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับใส่กดหน้าเหลืองให้ผมไม่เยอะนะครับ กดหน้าเหลืองรัวๆเลยนะครับผม Facebook จะได้รู้ว่าคนชอบนะครับ จะได้ไม่ปิดกั้นนะครับเนาะเรื่องกดไลค์นี่มันเป็นเรื่องปกติเกินไปนะครับ ต้องหน้าเหลืองๆเยอะๆเท่านั้นนะครับผมช่วงนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ งั้นผมจะเริ่มแล้วนะครับ เริ่มเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับสำหรับเรื่องวันนี้นะครับ วิธีการ improvise ด้วยหลักง่ายๆเพียง สอง ข้อนะครับ นะโอเคจะเริ่มแล้วนะครับแล้วพอจะเริ่มเรียนคนดูเริ่มไปแล้วอีกแล้วนะครับ <laughs> หวังว่าหวังว่าจะอยู่ด้วยกันนะวันนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรผมมาดึกเองแหละนะครับผมผมมาดึกอีกแล้วนะครับ โอเคนะครับ เริ่มนะครับ ผมจะเริ่มแล้วนะครับ ฟ้าเหลือง <laughs> โอเคนะครับผมไปแล้วครับจะเริ่มแล้วนะครับ วิธีการ improvise นะครับผม เนาะผมบอกเลยใคร improvise ได้นี่คือแบบ โลกเปลี่ยนโลกเปลี่ยนเลยสนุกสนานมากๆนะครับสิ่งที่นะครับเราจะต้องฝึกจริงๆมันมีเยอะมากเยอะแบบเรา how to improvise เนี่ยคือแบบเรา เราจะรู้สึกว่ามันมีเยอะมากจนไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนนะครับผมเนาะไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนทีนี้วันนี้ผมแบ่งมาให้สองข้อเลยนะครับสองข้อเลยให้เราลองไปสำรวจตัวเองดูนะครับเนาะว่าเรา ขาดตรงไหนเราซอฟตรงไหนมากเกินไปหรือน้อยไปนะครับเราจะได้ไปเติมให้มันถูกนะครับผมโอเคนะครับ โอเคนะครับ สองข้อนะครับที่เราจะต้องมาเอ่อ พิจารณากันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการ improvise นะครับ ข้อที่หนึ่งคือความคล่องตัวนะครับผม การ improvise เนี่ยคือการคือความคล่องตัวนะครับ คือเหมือนกับที่ผมพูดกับเราเนี่ยนะครับ ผม improvise อยู่ หมายความว่าไง หมายความว่าผมไม่ได้อ่านสคริปต์เลย นะครับ การเล่นตามโน้ตมันก็เปรียบเสมือนกับการผมเปิดหนังสือมาปั้งและอ่านให้ฟังทีละตัวอักษรนะครับ แต่การเนี่ยวันนี้ผมมีคอนเซปต์ว่าผมจะพูดเรื่องอะไร ผมก็พูดออกไปเนี่ยนะครับ นั่นคือความคล่องตัวนะครับ พูดบ่อยแล้ว ภาษาไทยเนี่ยภาษาที่เราพูดกันมาตลอดเนี่ยนะครับ พูดบ่อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมาใช้กับเครื่องตัวเองนะครับ เราคล่องระดับนั้นแค่ไหนนะครับ เราต้องใช้อะไรบ้างเราถึงจะคล่องตัวขนาดนั้นถูกไหมครับเนาะก็มาพิจารณากันเลยนะครับ อันนี้คือความคล่องตัวเห็นไหมความคล่องตัวมันก็มีหลายแบบเอาแค่ดีดอย่างเดียวก่อนก็ได้ ดีดอย่างเดียวก่อน เราสามารถดีดออกมาได้อย่างที่ใจต้องการหรือเปล่า ถูกไหมครับ เราอยากได้ทำนอง แล้วเราอยากเราอยากได้เสียงแบบแบบเนี้ยแล้วเราเล่นออกมาได้ไหมนะครับ อะไรพวกเนี้ยเราดีดออกมาเราคล่องตัวแค่ไหนนะครับผมความคล่องตัวมันก็จะมีแบบฝึกความคล่องตัวทั้งแบบว่าทั้งที่เป็นทำนองกับไม่เป็นทำนองนะครับผมเนาะก็เหมือนกับแบบวิธีการออกเสียงทั้งหลายนะครับเนาะเราก็ไปฝึกดูนะครับ ความคล่องตัวเราก็จะสามารถทำให้นิ้วเราคล่อง ถ้าเรานิ้วเร็วนิ้วคล่องนะครับเราก็สามารถเล่นได้เยอะนั่นเองนะครับเนาะก็แบบฝึกทั้งหลายเหล่านั้นนะครับ ผมทำไว้แล้วใน YouTube Channel ผมชื่อหลุยส์เศรษฐกรนะครับ ใครยังไม่ได้ไปกด subscribe ติดกระดิ่งไปกดให้เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็ไปดูที่ warm up ครับผมที่ playlist เขียนว่า warm up นะครับ ใน playlist warm up เนี่ยผมทำ warm up ไว้ สาม สาม ข้อนะครับ สาม คลิปนะครับ นั่นก็คือ warm up แบบ แบบ Dave LaRue อันนึง อันนี้อันนึง อีกอันนึงแบบ Yannick Gwizdala ก็แบบนี้ อันนี้เสริมความคล่องทั้งนั้นเลยนะครับ เสริมความคล่องของนิ้วนะครับ เราต้อง make sure ว่าเราไม่ได้ปล่อยให้นิ้วนำความคิดเรานะครับ เราจะต้องให้ความคิดเราสั่งนิ้วนะครับ ให้รู้สึกอยู่ตลอดเวลานะครับเนาะการฝึกความคล่องตัวเนี่ยพูดง่ายนะครับ แต่จริงๆแล้วเราต้องใช้ ใช้ชั่วโมงเยอะพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นใครอยาก improvise นะครับ วันไหนไม่รู้จะไม่รู้จะฝึกอะไรฝึกคล่องตัวไว้ก่อนนะครับ เตรียมพร้อมไว้ก่อน เหมือนเตรียมความฟิตรอไว้ก่อนเลยนะครับผมความคล่องตัวนะครับก็จะมีเรื่องนี้ด้วยนะครับ คือเหมือนกับพูดได้ดังใจคิดนั่นเอง ทีนี้เมื่อเราคล่องตัวแล้วนะครับ เราจะต้องรู้คำศัพท์ เห็นไหมสังเกตว่าผมจะเปรียบเทียบกับกับภาษาอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับ เพราะมัน make sense ที่สุดแล้วการ improvise การกับการเปรียบเทียบกับภาษาเนี่ยมัน make sense ที่สุดแล้วนะครับ คือเวลาเราอยากจะพูดกับฝรั่งเนี่ยทำยังไงให้พูดเร็วที่สุดนะครับ นั่นก็คือเราต้องรู้คำศัพท์เยอะๆนะครับ พอเรารู้คำศัพท์เยอะๆเราก็จะสามารถแบบมั่วได้อะแล้วแบบสามารถคุยกันรู้จนรู้เรื่องได้ ถึงแม้ว่าประโยคมันจะยังไม่ไม่แบบสวยงามเท่าไหร่นะครับเนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เวลาเราไปเที่ยวเราก็จะแบบงูงูปลาปลาแต่ถ้าเราไปอยู่เลยเนี่ยหรือว่าเราได้ทำงานกับฝรั่งเลยเนี่ยเราแบบเล่นดนตรีกับฝรั่งมาเป็นปีๆอย่างเงี้ยเจอลูกค้าฝรั่งนะครับหรือว่าได้ปาร์ตี้กับฝรั่งนะครับเนาะได้ปาร์ตี้กับคนที่พูดภาษาต่างประเทศบ่อยๆเนี่ยประโยคของเราก็จะเป็นแบบสมบูรณ์ขึ้นเหมือนกับว่าเราเล่นได้บ่อยขึ้นนะครับผมเนาะเหมือนกันเพราะฉะนั้นคำศัพท์เนี่ยเห็นไหมคำศัพท์คืออะไรนะครับคำศัพท์ก็มัน เริ่มคำศัพท์เราจะเริ่มจากคอร์ดโทน จริงๆเราเริ่มได้หลายแบบเริ่มทั้ง การสร้างคำศัพท์เนี่ยเริ่มได้หลายแบบทั้งสเกล มีหลายวิธีนะครับในการสร้างคำศัพท์แต่สิ่งที่ง่ายที่สุดและเร็วที่สุดในการเริ่มคำศัพท์คือคอร์ดโทนนะครับคอร์ดโทนนะครับคอร์ดโทนคือโน้ตในคอร์ดนะครับถ้าเป็นเครื่องอื่นกีตาร์ ที่เป็นกีตาร์เป็นคีย์บอร์ดอะไรพวกนี้เนาะที่เป็นเสียงสูงกว่าเบสเนี่ยนะส่วนใหญ่แล้วเขาเล่นคอร์ดเขาเล่นแบบทีเดียวตีคอร์ดชึ้ง เวลาพูดถึงคอร์ดก็คือจับจับมาเป็นแบบหลายๆโน้ตแล้วก็ตีคอร์ดเลย นะครับ แต่สำหรับเบสนะครับหมายความว่าไงเราจะมาเล่นคอร์ดโทนบางคนเราจะเราต้องแยกแยกให้ออกระหว่างบทบาทนะครับกับสิ่งที่เรารู้ร่วมกันนะครับบทบาทกับสิ่งที่เรารู้ร่วมกันนะครับนักดนตรีทุกคนต้องรู้ด้วยกันเหมือนกันทุกอย่างนะครับเราต่างกันแค่บทบาทแค่นั้นเองเวลาเราเล่นดนตรีเนี่ยเบสได้เล่นแค่ root ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ต้องรู้เรื่องคอร์ดนะเราอย่าเข้าใจผิดนะครับเราเข้าใจผิดมาหลายคนอะเข้าใจผิดนะว่า ก็เราไม่ได้เล่นคอร์ดเราจะไปเรียนมันทำไมเราไม่ได้โซโล่อยู่แล้วเราจะไปฝึกทำไมนะครับเล่นแต่ root อยู่นั่นแหละจริงไม่ถูกต้องนะครับเราจะต้องรู้เหมือนกันนั่นแหละรู้ให้มันเท่าๆกับมือกีตาร์นั่นแหละนะครับถึงเวลา เราจะแต่งให้เขาเล่นก็ได้หรือว่าเราจะเล่นเองก็ได้นะครับแต่ว่าใน บทบาทของวงเนี่ยเราจะต้องเล่น root แค่ครั้งเดียวหรือจะต้องหยุดยังไงมันก็ต้องทำเพื่อให้โดยรวมมันออกมาใช่ไหมครับนั่นคือบทบาทกับสิ่งที่เราต้องรู้แต่คอร์ดโทนสำหรับเบสนะครับคอร์ดโทนสำหรับเบสเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไปกดมันจะยังยังไม่ต้องไปกดคอร์ดก็ได้แต่เราจะต้องรู้ว่าคอร์ดนี้ เล่นโน้ตไหนได้บ้าง นะครับคอร์ดโทนหมายถึงโน้ตในคอร์ดโอเคนะครับคอร์ดก็คือคอร์ดโทนก็คือเสียงนะครับเสียงของคอร์ดนั้นๆมีเสียงอะไรผสมกันอยู่บ้างนั่นเองนะครับเช่นคอร์ด C อ่ะ C อ่าคอร์ด C นะครับคอร์ด C เราจะต้องรู้ว่ามันมี ผสมกัน ดึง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 สามอันนี้ครับ รวมมารวมมาเป็น โอเคนะครับ เนาะเห็นไหมอันนี้ยังอยู่ในเรื่องของความคล่องตัวนะครับเนาะความคล่องตัวนะครับผม โอเคเนาะนี่คือ อ่ะถ้าเราลองฝึกฟังคอร์ดแล้วแล้วแบบ แล้วจำไว้แล้วก็ดูซิลอง ลองแบบในใจอะครับลองคิดในใจดูว่ามันประกอบไปด้วยโน้ตอะไรบ้างเนาะอะไรเงี้ยครับ ถ้าเราฝึกคอร์ดโทนเราจะทำได้เราจะแกะเพลงแบบดีด้วยนะครับเราจะแกะเพลงเราจะแกะคอร์ด ออกด้วยนะครับผม แล้วก็จะรู้ว่ามันจะมีโดมีโซผสมกัน นะครับ นั่นเองนะครับผมเนาะเนี่ยนะครับคอร์ดโทนนะครับก็จะมีทั้ง triad ทั้ง seven chord อะไรเยอะแยะไปหมดนะครับผมก็ทำทำคลิปไว้แล้วเหมือนกันเหมือนเป็นคอร์ดโทนซีรีส์เลยนะครับเนาะไปดูได้นะครับที่ YouTube Channel หลุยส์เศรษฐกรนะครับใครยังไม่ได้กด subscribe ติดกระดิ่งเนี่ยไปเลยที่ YouTube กด subscribe ผมด้วยนะครับติดกระดิ่งด้วยแล้วก็เพจนี้ด้วยนะครับเพจนี้หลุยส์เศรษฐกรนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็แชร์ไปตามกลุ่มต่างๆด้วยแล้วก็ไลฟ์นี้อย่าลืมนะอย่าลืมกดไม่ ไม่ต้องกดไลค์ขอหน้าเหลืองๆมาเยอะๆแล้วกันนะครับผมโอเคเนาะพวกคอร์ดโทนทั้งหลายก็จะมีชื่อคอร์ดที่เราจะต้องเรียนรู้นะครับเนาะ ทำไมความคล่องตัวมันมันเหมือนกับมีมีทฤษฎีเยอะจังนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่แค่การ มันไม่ใช่แค่แค่การขยับนิ้วแล้วนะครับเนาะ แค่การขยับนิ้วนะคือมันจะต้องเหมือนกับพูดไงเราจะพูดเนี่ยแค่แรกๆมันก็เหมือนแค่ออกเสียงอ่ะอูเออเออเป็น baby ใช่ไหมแต่สักพักนึงก็จะเริ่มเป็นคำแล้วนะถ้าเราฝึกเป็นคำคำไปเลยเนี่ยครับเนาะแล้วทำให้มันคล่องไปเลยเนี่ยเราจะได้ฝึกควบคู่กันไปเลยระหว่างแบบนิ้วทั้งหลายกับคำศัพท์ พื้นฐานนะครับโทนเสียงพื้นฐานนะครับผมโอเคเนาะความคล่องตัวก็มีประมาณนี้นะครับจริงๆมีอีกแต่ว่าผมพักไว้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไม่รู้อีกหัวข้อหนึ่งนะครับเนาะเดี๋ยวจะเราเดี๋ยวจะพูดสลับไปสลับมาสำหรับสองหลักการนะครับวันนี้นะครับ เนาะอันนี้ก็คือคร่าวๆของด้านความคล่องตัวนะครับถ้าเราคล่องตัวเรารู้จักศัพท์เยอะนะครับเราก็รอดเยอะนะครับเนาะแล้วทีนี้นะครับ เรานอกจากความคล่องตัวแล้วอีกหลักหนึ่งที่เราจะต้องสำรวจตัวเองนะครับ คือ คือความเข้าใจครับผมโอเคเนาะความเข้าใจนะครับอันนี้คือผมจะเปรียบเทียบกับเรื่องภาษาอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับเนาะก็เรารู้รู้ศัพท์อ่าเรารู้ศัพท์นะครับและเราต้องเข้าใจความหมายของมันนะครับโอเคเนาะเมื่อเราเข้าใจนะครับความหมายของแต่ละศัพท์เราก็จะไม่มั่วแล้วเราก็จะรู้ว่าอ่าพูดเรื่องนี้ใช้ศัพท์อะไรพูดเรื่องนี้ใช้ศัพท์อะไรใช่ไหมครับรู้ว่าคอร์ด major ก็ใช้ major ใช่ไหมครับคอร์ด minor ก็ใช้ นะก็ใช้ minor นะครับผมอะไรประมาณนี้คือพื้นฐานเจอ major minor ใช่ไหมครับแล้วรู้โน้ตในคอร์ดอะไรเงี้ยเราจะได้รู้นะครับรู้ว่ามันหมายความว่ายังไงก็ใช้ไปนะครับผมความเข้าใจอยู่ตรงนี้นะครับและความเข้าใจอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญ นะครับผม ก็คือ กาลเทศะนั่นเองนะครับเนาะเปรียบเทียบเรื่องภาษาอีกแล้วกาลเทศะเนี่ยเวลาเราพูดเราพูดเนี่ยนะครับเราก็จะรู้ว่าอ่ะเพื่อนสนิทพูดภาษาแบบนี้พูดกับผู้ใหญ่นะครับ ที่สนิทนะก็อาจจะอีกแบบนึงเห็นมันมันมีความละเอียดเห็นไหมมันมีความละเอียดมันไม่ใช่แค่เด็กเพื่อนน้องพี่มันไม่ใช่แค่นั้นมันบางมันจะบางทีผู้ใหญ่ที่สนิทกับผู้ใหญ่ที่ไม่สนิทคนแปลกหน้านะครับใช่ไหมเราจะมีเราจะมีคำศัพท์ที่เลือกใช้ที่แตกต่างกัน เราจะมีน้ำเสียงที่เลือกใช้ที่แตกต่างกันถูกไหมครับนะเวลาเราเล่นปาร์ตี้กับเพื่อนนี่เราแบบบางทีเราเฮฮาเต็มที่เลยเฮฮา อ่ะเราเฮฮาเต็มที่เลยแล้วบางทีเราไม่ต้องเกรงใจก็ได้นะเราไม่ต้องเกรงใจถ้าแบบสนิทมากเราไม่ต้องเกรงใจเราแบบบางทีเราบางทีดีไม่ดีเราพูดอยู่ฝ่ายฝ่ายเดียวเลยเพื่อนแบบไม่ได้พูดเลยอย่างนี้ก็มีนะครับแบบฮามากเลยนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับเวลาเราคุยกันเนี่ยนะเวลาเราคุยกันเรา improvise เนี่ยนะมันจะต้องมี space ใช่ไหมเหมือนกันเราคุยกันมีตอบโต้นะครับมี space นะครับนะคนที่ฟังอยู่ก็เหมือนกับเป็น rhythm section ก็มีตอบโต้กันบ้างนะครับเนาะเห็นไหมความเข้าใจแหละเราเนี้ยนะครับเราจะต้องเห็นไหมรู้ความหมายของคำศัพท์นะรู้ความหมายของคำศัพท์รู้กาลเทศะของแต่ละความแต่ละคำศัพท์นะครับรู้ว่าเวลาไหนควรจะใช้คำอะไรรู้ว่า พูดกับใครเล่นอยู่กับใครใช้น้ำเสียงแบบไหนนะครับก็เหมือนกับว่าเราเล่นสไตล์อะไรอยู่นะครับเราเล่นสวิงเราก็ต้องสวิงนะครับ เราก็ต้องเล่นสวิง นะครับผมเล่นสวิงก็ต้องสวิงเล่น funky ก็ต้องฟัง นะครับเนาะ เล่นร็อกอยู่เราก็ต้องแบบใช้น้ำเสียงให้ร็อกอะ เนี่ยมันคือมันอยู่ที่มือเราเลยเนี่ยคือเอาออกมาเนี่ยมันเอาออกมาคือ ใช่ไหมเอฟเฟกต์มันจะเป็นตัวแค่ตัวเสริมนะครับที่จะทำให้ character มันเด่นขึ้นมาแต่จริงๆแล้วมันแค่แค่ไม่มีอะไรเนี่ยมันก็เด่นขึ้นมาแล้วว่าเราอยากจะเล่นสไตล์อะไรเห็นไหมครับความคล่องตัว และความเข้าใจนั่นเองนะครับผม